สวัสดีค่ะ ทีมของพวกเรานะคะมีสมาชิกดังนี้ค่ะ นางสาวสุปิยาเนียมหอม นางสาวณัฐพรอินยิ้ม และดิฉัน นางสาวอรวรรณโมเกิดค่ะ พวกเรานะคะมาจากทีมที่ชื่อว่า MED-SCI ค่ะ นิสิตคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาจุลชีววิทยาชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับลูกปลานิลที่มีอายุในช่วง 1-2 เดือนค่ะ โดยส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ มีจุลินทรีย์ที่ช่วยในการลดของเสียภายในบ่อปลา ช่วยย่อยสลายของเสียที่เกิดขึ้นภายในบ่อค่ะ อีกทั้งยังมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ ที่ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตัวปลาให้ปลาแข็งแรงค่ะ และจะทำให้ผู้ประกอบการนะคะ หรือฟาร์มเพาะเลี้ยงปลานิลเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการได้มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงเป็นการลดต้นทุนในการบำบัดน้ำเสียค่ะ และทำให้ผู้ประกอบการนะคะ มีรายได้และผลผลิตของลูกปลาที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ และเพียงพอต่อความต้องการของตลาดค่ะ ไบโอนิน ผลิตภัณฑ์สำหรับฟาร์มปลายุคใหม่ ขอบคุณค่ะ